สวัสดีครับมาต่อกันในบทที่สิบนะครับไฮไลท์เลยละนะเรียนกันมาทั้งเก้าบทวันนี้ ในบทนี้ครูจะมาสอนดวงชะตาบุคคลสำคัญท่านหนึ่งเป็นบุคคลสำคัญในประเทศไทยนะครับเป็น ซี อี โอ ใหญ่ ระดับต้นๆของเมืองไทยเลยแต่ครูขออนุญาตอุบชื่อไม่บอกนะครับว่าเป็นดวงชะตาของใครนะครับดวงนี้ผ่านครูโอมาเมื่อ เดือนกุมภานี่แหละนะครับเพิ่งเพิ่งดูดวงกันไปนะครับก็ขออนุญาตนะครับอาจจะไม่ได้ขออนุญาตท่านโดยตรงแต่เราไม่ได้เบิกบอกชื่อบอกวันเดือนปีเกิดอันนี้ก็ถือว่าเป็น วิทยาทานนะกันนะครับถือว่าเป็นการ ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ความรู้นะครับบุคคลที่อยากเรียนรู้ละกันนะครับดวงซ้ายเป็นดวงราศีจักรดวงขวาเป็นดวงนวางจักรนะครูขับดาวเข้าในนวางจักรให้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ต้องไปขับอะไรเยอะนะครับเราดูแค่ว่าเราจะเอาอะไรมาทายแล้วออกคำพยากรณ์ได้เลยนะครูทายเรื่องวาสนาก่อน ดาวตนุรักษ์คือดาวพุธนะครับในดวงราศีจักรเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอะไรครับเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด ส่วนใดนวางจักรดาวพุธลอยอยู่ในราศีกรกฎไม่ได้มาตรฐานพิเศษอะไรแต่ โอ้โหครับลองดูนะครับตนุในดวงราศีจักรเป็นอุด อ่าแล้วก็เป็นอะไรด้วยครับอุดและก็เกษตรอ่าส่วนในนวางจักรตนุรักษ์ไม่ได้ตำแหน่งพิเศษอะไรแต่สถิตในภพอะไรของลัคนาครับ ภพลาภะ โอ้โหตนุรักษ์สถิตในภพลาภะแต่ ในนวางราศีกรกฎเป็นนวางดาวจันทร์ซึ่งจันทร์เป็น กาลีวันเกิดแบบนี้ครูเชื่อว่าเจ้าชะตาท่านนี้กว่าจะสำเร็จได้เนี่ยโอ้โหกว่าจะมีลาภะในเรื่องวาสนาได้ต้องติดกาลกินีก่อนนะดูแล้วเป็นคนที่บุกบั่นฟันผ่าดูมีเหตุแห่งการเหนื่อยในการใช้ชีวิตพอสมควรแต่ด้วยความเป็นอุดและเป็นเกษตรในนวะในราศีจักรและภพลาภะในนวางจักรเนี่ยมันเป็นตัวที่บอกว่ามันจะมีลาภแต่ลาภที่ได้ด้วยความเป็นกาลกินีแสดงว่าอาจจะเป็นคนที่ไปบุกบั่นฟันฝ่าไปเขาเรียกอะไรนะ ไป บุกเบิกในธุรกิจบางธุรกิจที่มันดูไปไม่ได้แต่เจ้าตาเองอาจจะทำได้ก็ได้ด้วยความเป็นกาลกินีมันเลยเหนื่อย ในการที่จะทำงานนะครับนี่นี่คือส่วนหนึ่งที่ที่ครูโอมองนะครับส่วนใน ตัวอย่างต่อมาเอาดาวการเงินบ้างดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ครับดาวพระศุกร์กุมลัคนา อ่าแต่ในดวงอะไรครับในดวงราศีจักรเป็นนิจนะแต่ในดวงนวางจักรอยู่ใน ราศีราศีเมษโอ้โหดวงนี้ครับดูสิครับกระดุมพระนะกระดุมพระอยู่ที่ตัวเองนะอยู่ที่ตนุนะแต่เป็นนิดอ่าได้เงินนิดเดียวนะส่วนดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรครับราศีเมษได้ตำแหน่งที่เป็นประโอ้โหครับมรณะ และได้ตำแหน่งที่เป็นประแบบว่าเจ้าชะตาท่านนี้ครูว่าแม่เป็นคนที่ทำงานอย่างเดียวเงินอาจจะได้แต่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะหรืออีกในหนึ่งมีเหตุแห่งการต้องหมุนต้องจ่ายในเรื่องเงินตลอดเวลาหรืออีกในหนึ่งเขาเองเป็นคนที่ชอบเอาเงินไปมรณะไปทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพบริจาคโรงพยาบาลหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบเก็บเงินก็ได้อาจจะเก็บเป็นทองคำอะไรก็แล้วแต่เพราะกระดุมพานแปลว่าเงินสด นะครับอ่าโอเคทีนี้มาดูเรื่อง ความรักเรื่องคู่บ้างดาวคู่คือดาวพฤหัสอ่าเป็นนิดก็จริงแต่ได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนกับดาวเสาร์นะครับอ่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นอนุเกษตรส่วนในนวางจักรไปลอยในราศีกุมครับโอ้โหแบบนี้ปัตตนิอ่าเป็นอนุเกษตรอ่าสลับเรือนแล้วก็ลอยอยู่ในภพอะไรครับ ปุตตะ อ่าแต่ในนวางจักรด้านไปอยู่ในภพอริ แบบนี้ครูว่าความรักไม่ค่อยราบรื่นนะครับ ดูอาจจะมีเหตุให้ต้องระวังเรื่องการใช้ชีวิตคู่สักหน่อยนึงนะครับรวมไปถึงอาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์เรื่องหลักทรัพย์เรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมูลละอ่ามูลละก็คือเรื่องมรดกที่ดินอสังหาก็อาจจะต้องระวังนิดนึงทีนี้มาดูเรื่องลูกนะครับดาวบุตรคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวเดชทางทักษะโอ้โหดาวปุตตะเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสอ่าปุตตะ อ่าปุตตะเป็นอะไรครับเป็นเดชเป็นอนุเกษตรสลับเรือนอยู่ในภพพันธุโอ้โหลูกเป็นคนที่มีเดชมีอำนาจอนุเกษตรคือความมั่นคงยิ่งโตยิ่งมั่นคงและลูกเป็นคนที่รักครอบครัวพันธุ เออดีเนาะส่วนในนวางจากดาวเสาร์ได้ตำแหน่งอะไรครับราชาโชคอยู่ในระหว่างดาวอังคารซึ่งเป็นนวางบริวาร อ่าและเป็นภพอะไรของลัคนาครับราศีพิจิก ภพสหัชชะเห็นไหมครับตาต้องไว <laughs> โอ้โหลูกดีนะครับแฟนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ครูว่าครูว่าลูกน่าจะโอ้โหเด่นพอสมควรนะดาวปุตตะเป็นเดชอนุเกษตรและอยู่ในเรือนพันธุ แถมเป็นราชาโชคในนวางและอยู่ในนวางดาวบริวารอังคารด้วยอ่าเป็นภพสหัชชะมีลูกเหมือนมีเพื่อนอ่าดูแล้วมีลูกเป็นเพื่อนเลยแหละคนนี้นะครับอ่าต่อมาเอาเรื่องอะไรดีนะเอาอีกสักเรื่องหนึ่งอีกสองเรื่องแล้วกันนะอ่าเอาเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมแล้วกันดูเพื่อนก่อน ดาวเพื่อนคือดาวอังคารเป็นเป็นประโอ้โหดูเพื่อนเป็นประเนี่ยครูว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าสหัชชะอ่าเป็นประแล้วอยู่ในเรือนการเงินโอ้โหมีเพื่อนแล้วเสื่อมเรื่องการเงินครูว่าอย่ามีดีกว่านะและดาวอังคารไปลอยในราศีเมษเป็นเกษตรแต่เป็นภพ มรณะลัคนาครูว่าดวงนี้เพื่อนน้อยนะครับดูดูไม่ค่อยมีเพื่อนแต่ถ้าเป็นเพื่อนที่ เข้ามาสัมพันธ์กันครูว่าจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนเอานะครับดูดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะทีนี้เอาเรื่องเรื่องงานกับเรื่องวาสนาเป็นดาวดวงเดียวกันนะครูไม่ไม่เอาดาวกรรมะมาถ่ายเพราะดาวพุธมันเป็นตนุรักษ์และเป็นดาวกรรมะด้วยเพราะฉะนั้น ดาวตนุรักษ์อยู่ในนวางดาวจันทร์กาลีแล้วอยู่ในภพลาภะ กรรมะก็ต้องอยู่ในภพลาภะด้วยเช่นกันในนวางอ่าส่วนอ่าเรื่องอ่าหัวหน้างานแล้วกันนะเอาดาวหัวหน้างานดาวหัวหน้างานคือดาวสุภะสุภะคือดาวพระศุกร์อ่าสุภะเป็นเป็นนิจ นะครับแล้วก็เป็นดาวที่อยู่กับตนุรักษ์ส่วนในนวางจักรดาวสุภะไปอยู่ในภพอะไรครับโอ้โหไปอยู่ในภพอ่าได้ตำแหน่งที่เป็นประและอยู่ในภพมรณะหัวหน้างานไม่ดีหรือเจ้าตาไม่มีหัวหน้างานเพราะ ว่านี่คือดวง ซี อี โอ นะครับมันใหญ่สุดในในในองค์กรแล้วจะมีหัวหน้างานทำไมถูกไหมเออนี่คือดวงของ ซี อี โอ ระดับประเทศนะครับลองดูดีๆนะดวงนี้จันทร์ครุสุริยานะครับอาทิตย์จันทร์พฤหัสอยู่ราศีแม่ธาตุอ่าและเป็นดวงอุดสีทวารแถมเป็นดวง โอ้โหหนุมานอีกต่างหากตนุรักษ์กรรมะเป็นอุดและก็เป็นเกษตรในราศีจักรในนวางแม้จะติดนวางกาลีแต่ก็มันก็เป็นภพลาภะนะครับก็ยังไม่ได้ให้โทษมากนะความเป็นกาลียังจะส่งผลให้เกิดลาภผลในอนาคตด้วยซ้ำอ่านี่คือดวงตัวอย่างนะครับในบทที่สิบเดี๋ยวปิดท้ายในบทที่สิบเอ็ดครูจะพาไปลุยในเรื่องการทำนายดวงจรอ่าโอเคครับ